เนื่องจากมีคนมาบอกว่าอยากให้เห็น superglide กับไปซ้ายหรือไปขวา Input เอ เอส ดี นะครับ วิธีทำมันก็ต้องใช้วิธีการฝึกเยอะอยู่เหมือนกัน อย่างแรกเราต้อง superglide ช่ำชองในระดับหนึ่งที่เรียกได้ว่าก็ตรงไหนก็ติดอ่ะ นี่คือทางตรง เรามาดูทางขวากัน ผมทำทางขวาได้ นี่คือมาทางขวา เห็นไหมครับ จากตรงนู้นมาถึงตรงนี้ นี่ติด มันดีดมาได้ถึงนี้เลยนะครับ superglide ทางขวา มันต่างจากทางตรงยังไง นี่คือตรง อ่ะมาดูทางขวานะครับ อ่ะ เห็นไหม แต่วิธีการกดเหมือน superglide เดิมเลยครับ แต่เราต้องช่ำชองในระดับหนึ่งเลย แต่ผมก็ไม่ได้ติดทุกครั้ง แต่ก็ยังติดอยู่นะครับ แล้วก็มีเทคนิคใหม่ของแท็กซี่ เวลาเราขึ้น jump pad นะครับ แล้วเราก็จะกลับแบบไม่ให้เสียความเร็ว อย่างเงี้ย กลับที่เดิม โอ้โอ้กระตุกกระตุกอ่ะวนกลับมา กดวนกลับมาแบบ นี่หันกลับมา วนกลับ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  อ่าเทคนิคก็คือเราต้องเวลาเราขึ้น jump pad อ่าอย่ากด W หรือพุ่งไปข้างหน้า อย่ากดไปข้างหน้า พอเราเด้ง jump pad ให้เรากด A หรือ D นะครับ ลองดู แล้ว แทป strafe กลับมา แทป strafe กลับมา กดทางไหนก็หันทางนั้นนะครับ อ้าว เป็น ถ้าเกิดเราจะหันซ้ายกับตัวด้านซ้ายแล้วกด A วิ่ง A หันซ้าย แทป strafe กลับมา หันซ้ายกลับมา เห็นไหมครับ มันจะกลับมาที่เดิม ต่อไปก็จะเป็น superglide บวกกับ tap strafe ผมยังไม่ค่อยจะช่ำชองเท่าไหร่นะเนี่ยยาก เห็นไหม มันจะหักทางซ้าย แล้วกลับมาที่เดิม โดนใบด้วยอ่ะ รถถังแตก
อ้าวหมด
ร้อยห้าสิบแปด แปดสิบแปดก่อแตกอู้ หอยต้นดาวหอยต้นดาว ร้อยสิบห้า ดับเบิลหัวตายไปแล้ว ระเบิดฟรีไปแล้ว แตกแล้ว หลบได้หลบได้เหลือตัวเดียว เขาเลือดเจ็บ